แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ Toyota RAV สี่ สี่ คูณ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แปลเป็นภาษาไทยพร้อมเริ่มต้นตามคำขอของคุณ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive วันนี้เรามารีวิวรถ SUV ที่กำลังมาแรงแห่งปีนั่นก็คือ Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิม Toyota RAV สี่ ใหม่นี้ได้รับการปรับโฉมภายนอกให้ดูทันสมัย แข็งแรงและสปอร์ตยิ่งขึ้นมาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สไตล์ทรงเหลี่ยมที่โดดเด่น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่คมชัดยิ่งขึ้น และไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ดี อาร์ แอล ที่เพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราในเวลาเดียวกัน เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและปราดเปรียวมากขึ้น ซุ้มล้อและกันชนหน้าหลังได้รับการตกแต่งอย่างบึกบึน พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากกว่าเดิม ตัวรถยังยกระดับความสูงจากพื้นเพื่อรองรับการขับขี่แบบออฟโรดในทุกเส้นทาง เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยอย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในจะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างหรูหราและใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงพรีเมียม เจ บี แอล รอบคัน สิบเอ็ด ลำโพงที่ให้ประสบการณ์เสียงที่คมชัดและทรงพลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ต พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์และหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแสดงผลได้ตามต้องการ บรรยากาศภายในเน้นความสะดวกสบายและความล้ำสมัย พร้อมหลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟเพิ่มความโปร่งโล่งในทุกการเดินทาง ในด้านของสมรรถนะ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบห้า รุ่น สี่คูณ สี่ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force ขนาด สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบพร้อมระบบ Hybrid Generation ที่ ห้า ที่ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบเก้า แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัตโนมัติ เอ ดับเบิลยู ดี ไอ ที่ช่วยให้การควบคุมรถมั่นคงในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลื่นทางโคลนหรือทางลาดชันพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco Normal Sport และ Trail ที่เหมาะสำหรับการขับบนทางออฟโรดจริงจัง ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกการเดินทาง ด้านความปลอดภัย RAV สี่ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคัน แปด ตำแหน่งนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน Hill Start Assist and Downhill Assist Control เพื่อเสริมความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับจุดขายที่โดดเด่นของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบห้า คือการผสานระหว่างดีไซน์ที่แข็งแกร่งพร้อมความหรูหราภายใน ระบบขับเคลื่อนที่แรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางออฟโรดได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้า และเทคโนโลยีภายในที่ให้ความสะดวกสบายอย่างครบถ้วน ถือเป็น SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนที่รักการเดินทางไกลอย่างแท้จริง ราคาจำหน่ายของ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบห้า รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา ทั้งเรื่องของความปลอดภัยเทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ซึ่งในตลาดระดับเดียวกันถือเป็นคู่แข่งสำคัญของ Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า และ Subaru Forester อย่างไม่ต้องสงสัย สุดท้ายนี้ Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อถือเป็น SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องความปลอดภัย เทคโนโลยีการออกแบบและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางธรรมชาติ หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ใช้งานได้หลากหลายขับสนุกปลอดภัย และประหยัดน้ำมัน Toyota RAV สี่ คันนี้คือคำตอบอย่างแท้จริงขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Precision Drive แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวถัดไปครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นตัดต่อสั้น ใส่เสียงบรรยาย หรือต้องการซับไตเติลภาษาอังกฤษเพิ่มเติม แจ้งผมได้เลยครับ